สวัสดีค่ะ อาการอกหักรักคุดยังไม่ร้ายแรงเท่ากับอาการแพ้เหล้าแพ้อาหารอย่างที่พระเอกกับนางเอกกำลังเผชิญอยู่ ปาร์ตี้คืนนี้ที่แสนจะสุดเหวี่ยงพระเอกวาดลวดลายอย่างเต็มที่ดื่มเหล้าไม่ยั้งจนทุกคนห้ามไม่ไหว แต่แล้วจู่ๆเขาก็หมดสติลงจนต้องส่งห้องพยาบาลของโรงแรม ส่วนทางนางเอกที่กำลังกลุ้มใจเรื่องของเดวิดกับความรักของพวกเขาอยู่ อยู่ๆหน้าของเธอก็เริ่มบวมแดงปากเจอแล้วก็สลบไป ก่อนจะถูกนำตัวไปส่งที่ห้องพยาบาลของโรงแรมอีกคน เมื่อพระเอกฟื้นขึ้นมาเขาก็เห็นนางเอกในชุดสุดสวยเดวิดก็อยู่กับเธอด้วย ทั้งคู่กำลังสารภาพรักต่อหน้าต่อตาเขา พระเอกได้แต่ตะโกนโหวกเวกร้องห้ามว่าเขาไม่เห็นด้วย ยิ่งเห็นภาพคนทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่มก็ได้แต่ตะโกนร้องอยู่อย่างนั้น และเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาก็พบว่าหมอกับพยาบาลกำลังจับตัวของเขาที่ดิ้นไม่หยุด ถึงได้รู้ว่าเพราะความแพ้เหล้าของตัวเองกำเริบถึงต้องมานอนอยู่ที่นี่ หมอยังแอบถ่ายคลิปช่วงสติหลุดของเขาไว้อีก พระเอกได้แต่ยอมให้หมอพักห้องสวีทฟรีแลกกับลบคลิปในมือถือออก แล้วพระเอกก็มีคนป่วยเป็นเพื่อนอีกคนนั่นก็คือนางเอก ทันทีที่พระเอกเห็นก็ตกใจจนต้องกระโดดหนีเพราะหน้าตาที่บวมแดงปากเจอของนางเอกมันน่ากลัวเหลือเกิน เป็นเพราะเธอแพ้เห็ดหลินจือที่กินเข้าไปนั่นเอง ทางลู่ห้าวที่หลบหน้าหลบตาพ่อแม่ของซูซานมาเล่นเกมอยู่ในห้องสันทนาการ เขาไม่ยอมรับสายของเธอที่โทรมาตามเขา แต่พอเงยหน้าขึ้นมาก็เจอซูซานมายืนรออยู่ตรงหน้าแล้ว ลู่ห้าวตามแฟนออกมาเคลียร์ เขาสารภาพว่ากลัวพ่อแม่ของเธอจะดูถูกเขาที่ยังเป็นแค่พนักงานฝึกหัดเท่านั้น และไม่ว่าซูซานจะพูดยังไงเขาก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงอยู่ดี แล้วเขาก็ขอห่างจากเธอจนกว่าจะได้เป็นพนักงานประจำในแผนกที่ดีกว่านี้ เพราะความรักกินไม่ได้ ลูฮาวขอเวลาซูซานเตรียมตัวและเตรียมใจบ้าง ที่ห้องพยาบาลพระเอกกำลังเข้าไปถ่ายรูปเก็บภาพที่สุดแทงปี้ของนางเอกไว้อย่างสะใจ ก่อนจะสังเกตเห็นเธอนอนกระสับกระส่าย พอจะเรียกหมอก็เจอแต่โน้ตที่แปะไว้ให้นางเอกนอนพักเงียบๆแล้วอาการต่างๆก็จะหายเอง เพราะพระเอกคิดถึงสิ่งที่หมอพูดก็เลยพยายามจัดท่าทางให้นางเอกนอนอย่างสบาย แต่มันก็ไม่ได้ผล พระเอกพยายามอุ้มตัวเธอขึ้นมาแต่ก็พลาดทำเธอหล่นไปอีก พร้อมกับเสียงอะไรบางอย่างแตกหัก มันคือตุ๊กตาปูนปั้นรูปปลาปากแดง แล้วพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่าเธอคงทำให้เขา เพราะนางเอกเคยบอกว่าเขาเหมือนกับปลาที่เย็นชาแข็งกระด้าง ว่าแล้วเพื่อหาสถานที่ที่สงบสุขพระเอกก็อุ้มนางเอกขึ้นรถแบบทุลักทุเล ปลายทางก็คือบ้านของเขานั่นเอง กว่าพระเอกจะอุ้มเธอขึ้นไปนอนที่เตียงได้ก็แทบหลังหัก แล้วระหว่างนั้นนางเอกก็เริ่มรู้สึกตัว แต่เหมือนลืมตาไม่ขึ้น แล้วพระเอกก็ส่งคำตอบให้ด้วยกระจก นางเอกกรี๊ดกระจายไม่เห็นหน้าตัวเองในตอนนี้ จนต้องมุดเข้าไปหลบในผ้าห่มเพราะความอาย พระเอกลงมือทำอาหารเตรียมไว้อย่างเพียบพร้อมสำหรับนางเอกก่อนที่จะขึ้นไปตามเธอลงมากิน แต่ความที่นางเอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองก็ร้องโวยวายไม่หยุด พระเอกแกล้งแหย่เธอก่อนจะบอกเรื่องที่เธอแพ้เห็ดหลินจือ แต่หมอให้ยาเรียบร้อยแล้ว รอแค่พักผ่อนก็จะหายดี ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่หน้าตาที่กลายเป็นแบบนี้ไปก็ทำให้นางเอกอายอยู่ดี จนเธอไม่กล้าลงไปกับเขา พระเอกที่นั่งรออยู่นานจนเกือบจะตัดใจยกอาหารขึ้นไปให้ ก็พอดีกับที่นางเอกยอมลงมา นางเอกเห็นอาหารที่ดูน่ากินอยู่บนโต๊ะแต่ก็ไม่กล้าชมให้พระเอกเหลิง แต่สุดท้ายทุกอย่างบนโต๊ะก็แทบจะหมดเพราะฝีมือของเธอคนเดียว แล้วพระเอกก็สังเกตว่าอาการแพ้ของนางเอกเหมือนจะดีขึ้น ทำให้เธอเริ่มมีความหวัง นางเอกช่วยเอาของมาเก็บให้ในตู้เย็นเห็นรอยเท้าบนน้ำแข็งที่เกาะอยู่ในตู้เย็นก็ตกใจ พระเอกก็ได้แต่หลอกเธอว่าเขาเจอแมลงสาบตัวใหญ่จนตกใจกระโดดเข้าไปอยู่ในนั้น นางเอกพยายามช่วยพระเอกทำงานบ้านเป็นการตอบแทน เธอเตือนเขาไม่ให้ดื่มเหล้ามากแบบนี้อีก ไม่อย่างนั้นก็จะเหมือนพ่อของเธอที่เกือบตายเพราะเหล้า ดีที่มีพนักงานโรงแรมมาช่วยไว้ได้ทัน นั่นก็คือแรงบันดาลใจที่ทำให้นางเอกอยากทำงานโรงแรม และอยากเป็น concierge ระดับกุญแจทอง concierge ที่ว่าก็คือคนที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือลูกค้าในโรงแรมนั่นเอง พระเอกยังโยงไปถึงเรื่องที่นางเอกชอบเดวิดเพราะเขาก็คือ concierge ระดับกุญแจทอง นางเอกไม่ตอบเธอเปลี่ยนเรื่องทันที พระเอกเข้ามาดูเมื่อเห็นเธอเทน้ำยาล้างจานมากเกินไป แล้วเขาก็เข้าไปเช็ดฟองสบู่ที่ติดบนจมูกของเธอให้ ก่อนจะค่อยๆโน้มตัวลงเข้าไปใกล้ๆ แต่แล้วนางเอกก็สะอึกขึ้นมาซะก่อน ทำให้เสียบรรยากาศไปอีก นางเอกไม่ยอมให้ถูกว่าฝ่ายเดียว เธอเอาเรื่องที่พระเอกตดกระหน่ำในวันนั้นมาตอกย้ำอีกครั้ง แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปแบบอารมณ์เสีย เช้าวันต่อมาพระเอกก็มาส่งนางเอกที่หน้าโรงแรมและเดวิดก็มายืนรอนางเอกอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาเอามือถือที่นางเอกทิ้งไว้ที่ห้องพยาบาลมาคืนให้กับเธอ และสัญญาจะไม่ให้นางเอกห่างจากเขาอีก นางเอกรู้ว่าเขาเป็นห่วง แต่ความห่วงของเขามันไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ เขาเป็นคนไม่ใช่เทพเจ้าที่จะควบคุมได้ทุกเรื่อง นางเอกรู้แล้วว่าเธอกับเขาไปกันไม่ได้ นางเอกไม่ได้โกรธเดวิด แต่เป็นเพราะเธอไม่ดีพอที่จะให้เขาเป็นห่วงต่างหาก อีกด้านหนึ่งประธานโรงแรมกำลังคุยกับผู้หญิงคนเดิม เขาเอาจดหมายขอบคุณของลูกค้า VIP มาให้เธอดู แต่ผู้หญิงคนนั้นมองเป็นเรื่องไม่สำคัญ ที่สำคัญสำหรับตอนนี้ก็คือศึกชิงรักหักสวาทระหว่างเดวิดและพระเอกต่างหากที่กำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ที่โรงอาหารทุกคนกำลังเลือกแผนกที่ตัวเองต้องการทำเมื่อได้รับเลือกเป็นพนักงานประจำ แล้วนางเอกก็เสนอจัดปาร์ตี้สำหรับเพื่อนรุ่นนี้ที่มาฝึกงานด้วยกัน หลังฟังผลคะแนน เพื่อนของนางเอกหวังดีให้ชวนเดวิดไปด้วยจะได้มีรูปเที่ยวนอกสถานที่กันบ้าง แต่นางเอกไม่ได้คิดจะชวนเขาไป เธอบอกกับเพื่อนๆทิ้งท้ายว่าถึงเวลาแล้วเธอจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ ลับหลังนางเอกเพื่อนๆที่กำลังสงสัยกับเรื่องที่นางเอกจะประกาศยิ่งเห็นเธอดูแปลกๆตั้งแต่ไปกินข้าวกับเดวิดมา ก็เดากันว่าน่าจะเป็นการประกาศขอแต่งงานให้ทุกคนได้แปลกใจ หลัวเฟยที่มารอหนุ่มความจำเสื่อมคนเดิมมาทัก และทุกครั้งเธอก็จะสวมบทบาทที่แตกต่างกันทุกครั้งไป ให้แฟนของเธอได้เดา วันนี้หนุ่มความจำเสื่อมมาเพื่อสารภาพรักกับเธอเหมือนทุกครั้ง พร้อมกับบอกข่าวร้ายว่าเขาต้องไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ เรื่องนี้ทำให้หลัวเฟยเสียใจเป็นที่สุดกับความรัก 24 ชั่วโมงของเธอ แล้วก็ถึงเวลาประกาศรายชื่อพนักงานที่จะได้เป็นพนักงานประจำกลุ่มของนางเอกทุกคนได้เป็นพนักงานตามที่คิดไว้แต่บางคนก็ไม่ได้แผนกที่ตัวเองต้องการเช่นนางเอกและลู่ห้าวแฟนของซูซานหลังประกาศจบแต่ละคนก็มีปฏิกิริยาต่างกันไปอย่างซูซานที่กำลังเสียใจที่ไม่ได้ทำงานแผนกเดียวกับแฟนของตัวเอง นางเอกเองที่ต้องการเปลี่ยนแผนกก็มาลากเพื่อนไปเรียกร้องให้ได้สิ่งที่ต้องการตอนนี้นางเอกคงไม่รู้ว่าเรื่องของเธอกับเดวิดถูกลือไปถึงไหนแล้ว นางเอกกับซูซานมาหาพระเอกเพื่อขอเปลี่ยนแผนกแต่พระเอกยังคงยืนยันคำเดิมเพราะการย้ายเพื่อทำงานกับแฟนของตัวเองมันไม่ใช่เหตุผลส่วนเหตุผลของนางเอกที่ต้องการทำที่แผนกเคาน์เตอร์ก็โดนพระเอกใช้คำพูดทั้งหลอกล่อทั้งชมเชยและให้เหตุผลจนเธอตามไม่ทันสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครเปลี่ยนความตั้งใจของเขาได้ นางเอกออกมาระบายความทุกข์ใจกับเพื่อนอยู่ด้านนอกจังหวะนั้นเดวิดก็ตามมาเขาพร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องนี้แต่นางเอกปฏิเสธและเธอก็ไม่ได้คิดหลบหน้าเขาไม่ว่าเธอจะไปอยู่แผนกไหนเธอก็ต้องทำจนให้ได้กุญแจทองเดวิดขอโอกาสให้เขาแก้ตัวแต่แค่ความเป็นเพื่อนนางเอกยังไม่ให้เธอกับเขาคงเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงานกันสำหรับนางเอกแล้วเดวิดก็ยังคงเป็นไอดอลของเธอเสมอเขาไม่ควรมาเสียเวลาไปกับเธอ ถามว่าชอบเขาหรือเปล่านางเอกเองก็ตอบไม่ได้เพราะเธอเองไม่เคยสะอึกเวลาอยู่กับเขาเลยสักครั้ง ที่ผับที่เดิมเพื่อนนางเอกอีกคนที่ตามจีบเจียเจียมาให้เจ้าของผับดูดวงให้ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้วีแชทของสาวเจ้าสักทีผลของไพ่บอกว่าเขาไม่มีทางไม่นานนักเดวิดก็มาที่ผับคิดจะดื่มเหล้าแต่เจ้าของผับทักแสดงความยินดีที่เขาเตรียมขอนางเอกแต่งงานทำให้เดวิดเริ่มสับสนแต่พอทุกคน confirm ยิ่งบอกเรื่องงานปาร์ตี้ที่นางเอกจัดเดวิดก็เริ่มลังเลเจ้าของผับมองว่าเป็นแผนลวงรักของนางเอกที่จะแกล้งให้เดวิดแปลกใจพอได้ยินแบบนั้นเดวิดก็เปลี่ยนใจกลับไปเตรียมการทันที พระเอกที่มาเข้าห้องน้ำมาได้ยินข่าวร้ายที่พนักงานคุยกันเรื่องเดวิดเตรียมขอนางเอกแต่งงานในงานปาร์ตี้ที่เธอจัดขึ้นเรื่องนี้เขาคงยอมไม่ได้จนกระทั่งถึงวันงานนางเอกนั่งอยู่กับเพื่อนอย่างแปลกใจที่เห็นคนมางานกันมากมายไม่ใช่เฉพาะเพื่อนสนิทของเธออย่างที่คิดไว้ แม้กระทั่งเจ้าของผับก็ยังมา ทางด้านนอกพระเอกมาพร้อมกับบอดี้การ์ดที่พามาเพื่อกันไม่ให้เดวิดเข้ามาในงานการมาของเขาทำให้คนในงานแปลกใจไปเหมือนกันระหว่างนั้นก็มีคนถามหาคนสำคัญของนางเอกที่เธอเองก็ยังไม่รู้ว่าหมายถึงใครคนสำคัญที่ว่าตอนนี้อยู่ด้านนอกมาพร้อมกับชุดหมีขาวผ่านบอดี้การ์ดของพระเอกเข้ามาในงานอย่างง่ายดาย พอพระเอกเห็นก็เดาได้ว่าเป็นเดวิดเขาแกล้งขัดขาทำให้หมีขาวล้มลงก่อนจะหาเรื่องไล่ออกไป แล้วนาทีระทึกใจก็มาเมื่อหมีขาวเรียกนางเอกให้ออกมาหาเขานางเอกออกไปอย่างไม่รู้เรื่องราวที่อยู่ๆหมีขาวก็เข้ามาคุกเข่าต่อหน้าเธอและยังพูดเรื่องราวความโรแมนติกของของสำคัญในชีวิตของเขาอีก ในเวลาเดียวกันพระเอกก็พยายามป่วนพวกเขาสองคนแต่ก็ถูกพนักงานคนอื่นจับตัวเขาไว้ หมีขาวยื่นกล่องแหวนให้นางเอกเพื่อขอเธอแต่งงาน เดวิดถอดหัวหมีออกมาคุกเข่าต่อหน้านางเอกอีกครั้งเพื่อรอคำตอบท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนในงาน แต่นางเอกไม่รับแหวนของเขา เธอหาเหตุผลต่างๆมาปฏิเสธ ก่อนจะบอกอย่างจริงจังว่าเธอไม่เหมาะสมกับแหวนที่มีค่านี้ เดวิดได้แต่จำใจเดินออกจากงานไปหลังจากขอโทษทุกคนที่ต้องมาเห็นเหตุการณ์แบบนี้ ในคืนนี้คงมีแต่พระเอกที่ดูมีความสุขที่สุดที่เรื่องจบอย่างแฮปปี้สำหรับเขา หลังจากเลิกงานพระเอกชวนนางเอกกลับกับเขาแต่เธอก็ปฏิเสธ แต่เมื่อได้ยินคำขู่ของพระเอกเธอก็เปลี่ยนใจยอมไปกับเขาด้วย ทางซูซานที่ดื่มจนเมามายเธอคุยกับลูฮาวเรื่องการแต่งงาน แต่แฟนของเธอดูจะไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องนี้ คำพูดที่ดูเหมือนไม่สนใจอนาคตและตัวเธอทำให้ซูซานเจ็บช้ำ จากนี้ไปเขาก็ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตของเธออีก ที่ลานจอดรถอยู่ดีๆรถของพระเอกก็เกิดปัญหาสตาร์ทไม่ติดเปิดประตูไม่ได้ พวกเขาถูกล็อกอยู่ในรถนั่น ไม่มีใครเห็นพวกเขาในรถ สาหัสกว่านั้นก็คือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ อย่างมากก็ต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้เช้า รอคนมาเจอพวกเขาเอง นางเอกกลัวอากาศในรถไม่พอหายใจ แต่พระเอกดูไม่กลัวอย่างที่คิด เขายังเอาเรื่องเดวิดมาพูดทำให้นางเอกชักจะโมโห ที่เขาพูดในเรื่องที่เธอไม่อยากฟัง ทางเจเจที่เมาจนมาอาเจียนและหลบอยู่ในห้องน้ำอยู่นาน เธอโอนเงินไปให้แม่ ที่จริงวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ เจเจส่งข้อความบอกแม่ไปก่อนที่แม่จะส่งเงินมาให้เธออีก แต่เจเจไม่ต้องการ มันเหมือนตอนที่เธอยังเรียนอยู่ ครั้งนั้นแม่ไปเล่นไพ่แล้วเล่นเสียผ่านมาด่าว่าเธอ จนคนในบ่อนห้าม และก็กลายเป็นการทะเลาะกัน แม่ยังคงตบตีเธอไม่หยุดทั้งที่วันนั้นเป็นวันเกิดของเธอแท้ๆ พอแม่รู้แม่ก็แค่ยัดเงินให้เธอไปซื้อของแค่นั้น ความรู้สึกที่แสนเศร้าและอ้างว้างแบบนี้มีเพียงเธอที่รับรู้ เพื่อนคนที่ชอบเจเจียที่รออยู่ด้านนอกมาเคาะเรียกเจเจียเพราะทุกคนกลับกันหมดแล้ว จนกระทั่งเธอออกมา และเพราะคราบน้ำตาที่ยังเหลือร่องรอยทำให้เพื่อนของเธอเห็นเข้า เขาช่วยอะไรเธอไม่ได้ แต่ก็คุยเล่นให้เธอมีความสุขได้ ขอแค่เธอบอกเขา เจเจียหันหลังกลับเพราะรู้ว่าเพื่อนคนนี้ชอบเธออยู่ แต่แล้วเธอก็ต้องชะงักเมื่อเขาอวยพรวันเกิดให้เธอ เขาเป็นคนแรกและคนเดียว เพื่อนคนนี้ยังเตรียมแอปเทียนให้เธอเป่าพร้อมกับร้องเพลงให้ หลังจากที่เจเจียขอพรและเป่าเทียนดับแล้ว เธอก็ดึงชายหนุ่มตรงหน้าเข้ามาจูบ คืนนั้นเมื่อหลัวเฟยกลับมาเธอนัดหนุ่มความจำเสื่อมออกมาเจอ เธอตัดสินใจที่จะตามเขาไปรักษาตัวด้วย เพราะเขาคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอสามารถรักใครคนหนึ่งได้ ถึงหนุ่มความจำเสื่อมจะจำเธอได้แค่ 24 ชั่วโมง แต่เธอก็จะรักเขาไปตลอด คนที่เจ็บปวดที่สุดในคืนนี้ก็คงจะเป็นเดวิดที่มานั่งดื่มคนเดียวอย่างหนัก เจ้าของผับทุ่มทุนจัดเต็มแต่งตัวเป็นนางเอกเพื่อให้เดวิดได้พูดปลดปล่อยสิ่งที่คาใจ คำขอแต่งงานที่ถูกปฏิเสธมา สุดท้ายแล้วเดวิดก็ระบายความรู้สึกในใจของตัวเอง เขารู้ว่าที่ผ่านมานางเอกไม่ได้ชอบเขา เธอหลอกเขามาตลอด ที่จริงเขาเป็นแค่ไอดอลของเธอเท่านั้นเอง เดวิดเริ่มทำใจได้ที่จะถูกมองเป็นคนพ่ายแพ้ แต่เขาก็พร้อมเผชิญหน้ากับความจริง พรุ่งนี้ยังคงต้องทำงานต่อไป แล้วเช้าวันต่อมาก็มียามมาเห็นพระเอกกับนางเอกที่นอนซบกันอยู่หลังรถจนได้ เมื่อนางเอกกลับมาถึงห้องพักก็เห็นเพื่อนๆกำลังกอดจากลากัน เธอถึงได้รู้ว่าหลัวเฟยตัดสินใจไปเมืองนอกกับแฟน โดยเป้าหมายที่แน่วแน่ของหลัวเฟยทำให้นางเอกยินดีไปกับเพื่อนด้วย แล้วทุกคนก็กอดลากันด้วยความเสียใจที่ต้องแยกจากกัน วันนี้มีประชุมใหญ่ประธานใหญ่ของบริษัทมาแจ้งการเลื่อนตำแหน่งให้กับพระเอก เขาได้กลายเป็นผู้จัดการใหญ่ ตำแหน่งที่เว้นว่างมานาน ดูเหมือนจะเป็นความผิดคาดของคนในที่ประชุมอยู่บ้าง เดวิดเองก็เช่นกัน เรื่องการเลื่อนตำแหน่งของพระเอกทำให้พนักงานที่รู้เรื่องเข้าก็ออกมานินทา โดยความที่ไม่ค่อยพอใจการบริหารงานที่เข้มงวดของพระเอก เมื่อนางเอกได้ยินเข้าเธอก็ไม่พอใจเหมือนกัน ออกหน้ามาแก้ตัวให้เขาโดยไม่รู้ตัว พระเอกเข้ามาคุยกับประธานใหญ่ เขาเสนอให้ไล่เดวิดออกจากงาน เพราะเดวิดทำงานด้านนี้มานานไม่มีการพัฒนาไปมากกว่าเดิมแล้ว และความที่เดวิดอยู่ที่นี่มานานจนรู้เรื่องทุกอย่างดีก็เป็นดาบสองคม ที่จะส่งผลกับโรงแรมและตัวของพระเอกเอง แล้วจังหวะนั้นเดวิดก็นัดพระเอกออกมาเจอกับเขาที่ผับ การนัดเจอวันนี้เดวิดมาพร้อมกับใบลาออกซึ่งตรงกับที่พระเอกต้องการ ก่อนเดวิดจะจากไปเขาทิ้งท้ายว่าการที่เขาลาออกครั้งนี้ พนักงานในส่วนที่เขาดูแลทั้งหมดก็พร้อมจะไปกับเขาด้วย รวมถึงในส่วนแผนกอื่นๆบางคนที่พร้อมใจลาออกพร้อมเขา ช่วงเวลาฤดูการท่องเที่ยวที่หาคนทำงานยากแบบนี้ ปัญหานี้ก็อยู่ที่พระเอกจะรับมือได้ยังไง เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ